ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Review ช่องที่คุณสามารถติดตามรีวิวเชิงลึกและข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดในโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรีวิวฉบับเต็มของ F-16 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในเครื่องบินรบที่เป็นตำนานและยังคงได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยต่อเนื่อง เครื่องบิน F-16 Fighting Falcon เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศในหลายประเทศทั่วโลก และเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดที่สำคัญทั้งในด้านเทคโนโลยี อาวุธและสมรรถนะการบินซึ่งทำให้มันกลายเป็นรุ่นที่ล้ำหน้าและมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นในกลุ่มเครื่องบินรบเจเนเรชันที่ สี่ F สิบหก รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ด้านความคล่องตัวและความสามารถในการรบที่ยอดเยี่ยม โดยมีการปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ระบบควบคุมการบินดิจิทัลและความสามารถในการใช้งานในภารกิจหลากหลายรูปแบบใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ แบบเทอร์โบแฟนทำให้สามารถบินได้ที่ความเร็วสูงสุดเกินแมคสองซึ่งช่วยให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายหรือปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ยังเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงและขยายระยะทางปฏิบัติการให้มากขึ้นห้องนักบินของ F-16 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยติดตั้งหน้าจอแบบพาโนรามิกขนาดใหญ่แทนที่หน้าปัดอนาล็อกแบบเดิม ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างชัดเจนและครอบคลุม ลดภาระในสถานการณ์ที่ตึงเครียด พร้อมกันนี้ยังมีระบบแสดงผลที่ติดกับหมวกนักบินที่สามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่มองไปยังเป้าหมาย ทำให้การตอบโต้ในสนามรบรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ระบบห้องนักบินใหม่ยังรองรับการใช้งานร่วมกับแว่นมองกลางคืน ทำให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแสงและสภาพอากาศทางด้านอาวุธ F-16 ปี สองพันยี่สิบห้า รองรับการติดตั้งอาวุธล้ำสมัยได้หลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม และขีปนาวุธระยะไกลนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ แอน เอ พี จี แปดสิบสาม ที่สามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้จากระยะไกล พร้อมระบบ Data Link ขั้นสูงที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินหรือหน่วยรบอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ทำให้การทำงานในสนามรบเป็นแบบเครือข่ายอย่างเต็มรูปแบบด้านการป้องกันตัว F-16 ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการเสริมความสามารถในการเอาตัวรอด ไม่ว่าจะเป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์เตือนภัย และระบบป้องกันอัตโนมัติที่สามารถปล่อยแผ่นสะท้อนเรดาร์หรือแฟลร์เพื่อต่อต้านขีปนาวุธศัตรู พร้อมทั้งปรับปรุงรูปทรงและวัสดุบางส่วนเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ ช่วยให้รอดพ้นจากการถูกตรวจจับได้มากขึ้นที่สำคัญยังมีระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการวิเคราะห์ภัยคุกคาม วางแผนการรบและแสดงผลล่วงหน้าสำหรับการซ่อมบำรุง ช่วยให้นักบินสามารถโฟกัสไปที่ภารกิจหลักได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องคอยจัดการระบบย่อยต่างๆเองนอกจากนี้ยังออกแบบระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเปิด ทำให้สามารถอัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตได้อย่างง่ายดายความยืดหยุ่นของ F สิบหก ก็ยังเป็นจุดแข็งหลักโดยสามารถดัดแปลงให้เหมาะกับภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินการกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู หรือแม้แต่ภารกิจลาดตระเวนทำให้เป็นเครื่องบินที่มีความคุ้มค่าสูง เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ และด้วยการออกแบบที่เรียบง่ายและใช้ระบบโมดูล จึงช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุง และเพิ่มความพร้อมในการปฏิบัติการในเรื่องของต้นทุนการดำเนินงาน F สิบหก ยังคงเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพด้านค่าใช้จ่าย โดยมีเครือข่ายสนับสนุนทั่วโลก อะไหล่และระบบสนับสนุนพร้อมใช้งานตลอดเวลา และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังเพิ่มระบบวิเคราะห์ความเสียหายอัตโนมัติ ทำให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นสามารถแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้น